นะคะ ปฏิบัติแล้วเห็นแต่ความไม่ดีในใจตนเองที่เกิดขึ้นแบบนี้ผิดไหมคะ
ถูกต้องเลย การเห็นความไม่ดีของตัวเองนี่แหละ พอเราเห็นจริงๆ ไม่ใช่เห็นสิ่งอื่นนะ เห็นความไม่ดีของใจเรานี่แหละ ต่อให้ทำความดีก็ตาม มันเป็นกุศลน้อยมาก เราจะเห็นเลยว่าเราสะสมความไม่ดีเยอะมาก มันโน้มเอียงไปในความทางไม่ดีง่ายมาก แต่ก่อนไม่เชื่อนะที่พระเจ้าบอกธรรมชาติของจิตไหลลงต่ำ ธรรมชาติของจิตย่อมเสือกย่อมใส ยังมีเถียงนะ ยังเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดี แต่พอเริ่มเห็นจริงๆ โอ้โห แป๊บหนึ่งมันออกไปว่าคนนั้น แป๊บหนึ่งมันออกไปว่าคนนี้ หนักเข้าไปกว่านั้นเถียงกับตัวเอง เคยเป็นไหม ทำไมมันคิดอย่างนี้ อย่างเงี้ย ดูมันไป อย่าเข้าไปร่วมดีร่วมไม่ดีกับมัน ให้รู้จัก มันเป็นเพียงความคิด เราก็อยู่ในฐานเดิม อยู่ในลม สร้างกุศลไปเหมือนเดิมเลย ทำเหตุเหมือนเดิม จะมีสภาวะอะไรเกิดขึ้น จะไปเจออะไรก็ตาม ทำเหตุเหมือนเดิม อยู่ในลมเหมือนเดิม ศีลสมาธิปัญญาทำไม่ถึงพร้อมเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม